หลับ She sleep and she sleep. วันไหนคะที่มาภูเก็ตวันที่ 27 ค่ะ แล้วก็ไฟกลับวันที่ 28 แบบไหน ชุดเขียวในตำนานเปล่าค่ะ อันนี้เป็นเสื้อพี่ฟ้าเอง เสื้อพี่ฟ้าหรือเสื้อแฟนคลับนี่แหละ ซื้อให้ จำไม่ได้ละ ไปไหนกันลูกกำลังไปงานMiss Grand Final Miss Grand นครสวรรค์ค่ะ สวัสดีพี่ทอฟฟี่ด้วยนะคะ เมคอัพจึงใจ อยากดูซีรีส์แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจะมีไลฟ์ผ่านทางเพจ Miss Grand Thailand กับชาลอตเราจะมาเล่าบรรยากาศเกี่ยวกับการถ่ายซีรีส์แล้วก็ความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะอัปเดตกันในไลฟ์วันพรุ่งนี้ตอน2 ทุ่มที่เพจ Miss Grand Thailand นะคะ มาเชียงรายไหมคะ ไปค่ะ ไปวันที่ 19 18 19 หรือ 19 20นี่แหละ เกียวน่ารักไปไหนไปด้วยตลอดใช่ พี่ฟ้าไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของตั้งแต่เด็กอะเกียวเขาชอบเดินทางมากๆพี่ฟ้าแบบ ไปรับเขาที่สุราษฎร์อะ11 ชั่วโมง นั่งรถไปอะไรเงี้ย นั่งขับรถไปไปกลับก็ พี่ซันอยู่นู่น รับ มันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ เดี๋ยวนอนดีๆแป๊บนึงเดี๋ยวไหลแป๊บนึงแป๊บนึงแม่ขยับก่อนแป๊บเดียวแม่ขอแป๊บเดียวไม่ เอานี่มา
ไม่ยอมนอน
ฮะ
ไม่ยอมนอน
ไม่เป็นไร อันนี้แหละ
นี่ไงตรงนี้ไงเร็วนอนด้วยกันใช่ไหม
มันกลัวพี่ ลงแล้วมันไม่ได้ลง
ไหนใช่ไหม
ไปนครสวรรค์เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเริ่มง่วงแล้วเหมือนกันนะ จะเอาอะไร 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 เรื่องอ้อนนี่ยกให้เบอร์หนึ่ง คิดถึงเราไหมคิดถึงดอลลี่นะ ก็จะมีสองคนก็คือพี่ฟ้าแล้วก็ชาลอตแล้วก็เพิ่มมาอีกคนนึงก็คือเป็น มิสเกียว มิสเกียวก็ออกงานด้วย หลับ She sleep and she sleep. เอา สันและก็อยากจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน จากคนที่รักมันงอ จะไม่ทอดทอดทอดจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย เธอรักแล้วก็แม่ชม เชื่อได้เลย เพลงนี้ชอบใช่ค่ะ ไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟน Love you Ingfa from Vietnam. I love my friend in Vietnam so much.